อันได้ยินเสียงอันประกาศน้ำมะพร้าวมาแล้วครับเพิ่นว่า ดูหน้าคนขายโอ้
อืมมะพร้าวเผานี่
ย อันเสียงก็เพราะหน้าก็ขาว
พูดเลยอ่ะ
โอ้มาแต่บ้านใดเนาะคุณพี่ขา
โอ้ย ข้าวเย็นหมดเลย
โอ้ท่าอุเทนเนาะโอ้
เออ
ผู้เจ้าผู้งามเนาะโอ้
เอา
ยอันหน่วยละสามสิบห้าโอ้
เอาแม่ เออสามสิบห้า
มะพร้าวเผานี่หน่วยเท่าเหรอ
สำคัญหมดราคาเดียวกัน
ราคาเมดเดียวกันเมดอาหารเม็ดแต่ละอันเป็ดกระจุกหัน
อยู่วุ้นมะพร้าว
วุ้นมะพร้าวเท่าไหร่คะ
พร้าวสด พร้าวเผาราคาเดียวกันสามห้าสามลูกร้อย
โอ้สามห้าหมดเลย มามาเอาวุ้นมะพร้าวเอาเม็ดตาค่อยเสียมะพร้าววันสดเด้อคุณพี่ด้านหน่วยนึงค่อยหั่น
จอนเลยเหรอ
เออ อันลอตเตอรี่บ่ถือคุณพี่เอ้ยเมดไล่เบอร์ว่าสันกับเมาเมดทางคือเจ้า
เอาใช่ไหมเอาใช่ไหม
โอ้ยสะอ่อนนาเหล่าเด้ใส่ขีมเตอ
มั่วมั่วมั่ว
โอ้ยใส่ขีมมั่วมาสั่น
เออมั่วเลย
ไปซื้อกันแล้วขีมมั่วนี่
โจ๊กไปทั่วเลย
โอ้ <laughs> มวนซื้อเนาะแต่ละมือนี่เนาะเออ
เออ
เว้าเฮอหัวเด้ออย่าให้ได้ผู้ลังคนก็ได้
เออ
ขายไปทั่วบอกคุณพี่ ไปกี่ตำบลนี่ ไปจักหมู่บ้านนี่
มาแต่ที่บริษัทมัน
โอ้ มะพร้าวจะปลูกเองบ่ โอ้รับเขามาใช่ไหมคะ เออเออเอาขอให้รวยๆนะคะ ไปชิมน้ำมะพร้าวของคน ของคนนั้นหน้าตาดีก่อนนะคะ <laughs> เสียงหัวเราะเหล่าก็แซ่บแซ่บปานเสื้อพงสุรส เจ้าเสื้อพงสุรสจักสองเสียงหัวเจ้านี่คือแซ่บแท้ โอ้ยสะอ่อนเนาะ เออ เอาเอาอันเฮงๆรวยๆนะคะ อ่ะดูน้ำมะพร้าวนะคะ ลูกละสามสิบห้าบาทนะคะ มะพร้าวน้ำหอมนะคะ ชิมดูซิว่ามันจะหอมมันจะหวานไหม อืม ชิมดูนะคะว่าจะหวานไหมคะ อือหือ หอมหวานเย็นชื่นใจนะคะ แบบแบบหวานไม่มากนะหวานอร่อยนะอืม